เฮ้พาพี่แมทมาตัดผมครั้งแรกครับ
ขออนุญาตนะครับโอ้
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย
เห็นตังแล้ว เดี๋ยวจะได้บ่
โอ้โหบัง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 
ไม่เก็บลูกไม่เก็บนะโอ้แจ๋วแจ๋วได้อยู่
โอ้
ได้
เก่งตัง
ลักษณะนี้คือได้
งานเพราะว่า
เลยพี่แมทโตแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่า ปกติเด็กกันดิ้นอยู่นี่
เสียงอะไรนะใช่ปะอะตาเอ ยิ้มยิ้ม โอ้ยเก่งตังเล
ได้ โอ้เก่งอยู่ได้อยู่งานได้อยู่
ย พี่เวฟพี่เวฟมาดูน้องสิเวฟ โอ้นักขี่กระเดี่ยมเนี่ยน่ะนะ ชักกะจีเหรอ
ได้อยู่ได้โอเคครับโอเค
โอ้โหเอาหล่อๆนะคร
อืมั
บ
จับหัวคนโหลดค่ะจับหัว
ผมแหงหลายอยู่หล่อๆเด้อสันว่ะ
มันตัดง่ายกว่าอันนั้นเยอะ
พอแล้วพอทางการงานคนนี้เนาะ
มันครับเจ็บ
เอายืนก็ได้ค่ะ
9 เดือนแล้วพี่แม
โอเคโอ้
เอาเลย
ทริก9 เดือนแล้ว
ขอบคุณครับได้อยู่ได้อยู่
ยืนก็ได้ พี่แมทอยู่นิ่งๆพี่แมท
ไงแมทริกดูมามีแมท
เออ
เฮ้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 มามีอยู่นี่ไง มามีมามีมามี
บ่เจ็บบ่เจ็บโอ้เก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่งนิดนึง
มามีมามีมามี มันกำลังฟังเสียง <laughs> ป๊าปีก็มาตัดกับคุณลุงอยู่นี่แหละลูก โอ้มันเก่งตังเลยมันหล่อตังเลย
นี่จ้ะเอามานี่จ๋าที่นี่จ๋ากอดเออจ๋ากอด
แน่พี่ <laughs> ดูพี่เบบพี่เบบก็สน
นี่อยู่นิ่งๆเลยเออพี่จ๋ากอดไว้เออ
โอเคครับ
พี่เบบพี่เบบสนนะลูก
ค่อยๆครับกดไลค์ที่นั่นเออจังซั่น
โอ้เก่งตังเลยครับ
นี่เป็นกดไลค์ครับกดไลค์
ค่ะ
กดไลค์กดไลค์สินั่นเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆนะครับเอาลูกโอ้
เออ
เจ้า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 เก่งมากลูกเก่งมาก
<laughs> โอ้เก่งเก่ง
หัวเฉย
อ้าว <laughs> หัวเสย
งาน
จะขี้ดื้อมาขี้ดื้อไปตะไปซีดยาบ่หายเนาะ
ตามไปตัด
ขี้มึนปานใดนะ
ไปนั่นลูกไปนั่นลูก เก่ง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 อันนี้เดียวข้างหลังด้านหลัง
พี่แมทพี่แมทริก
เออเดียวครับ
แมทริกอยู่ไหน
แม่ที่
โอ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
้พี่เบฟ
เพราะว่า
เอากอดจ๋ากอดจ๋ากอดจ๋านิดนึง
เนี่ย เออก่อนก่อนก่อน
อุ้ยคนเก่ง
ใบแห้งครับ ไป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 
<laughs>
ไปไปไป
เออพักก่อนเหรอ
เนี่ยเพราะว่ามันน่ะมันอันเฮ็ดที่แรกมันถ้าเฮ็ดเจ็บมันสิบ่อยากตัดครับ
พักยกบ่ อืม โอ้หล่อแล้วแค่นี้ก็หล่อแล
เดี๋ย้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ว ผลบางผีผล พี่กำลังเลือกทรงผมอยู่อย่าไปเฮ็ดของคุณลุงนะลูก
ดิงดิง ดิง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 
หืมันจะขาดของคุณลุงแล้วนี่นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ขาดครับ พอเขากดแห้งเลย
ไม่เอาไม่เล่นพี่เบฟ
ได้หน่อยที่ยานเป็นกลัวหลาย
ย่าน แห้งครับ แต่ที่แยกยานเขาค่อย
ที่ลาว
<laughs> มึง อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น อย่าไปเล่นลูกไม่เอาโอ้ยพี่เบฟก็บ่อยู่ซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้พี่เบฟนี่
ครับ
พี่เมฟนิ่งๆพี่เมฟ
บังคับกดที่แรกมันสิบ่สิย่านต่อไปสิมันตัดเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเยี่ยม
หล่อตังเลย
ร้านแม่บางมา บ่ได้เลยเพราะผมย่อกันเป็นของเด้
<laughs> อันนี้มันขี้ดื้อขี้มึนเติบแล้วเนี่ย แมทริกครับ
อืม
อันนั้นเอาไว้เปยบ่ต้องเอาสันคักก็ได้มั้งทั้งเออ
ครับผมเก็บตั้งแต่
เออ
นี้
แจ้งหน่อยๆมันสั้น
เออเออแต่งอืม
ครับ เพราะว่ามันเก็บตั้งแต่ที่มันล่าง
<laughs> มีลูกชายก็สิได้เที่ยวมาตัดอยู่นี่ล่ะ
แป๊บนึงนะลูก
นี่แม่
ทั้งพ่อทั้งลูกพี่เบฟพี่เบฟไม่เอา เห็นไหมน่ะลูกเห็นไหมน่ะฮะ ระวังชนนั่นไง ชนแล้วเห็นไหมน่ะ
ปล่อยกันลูกปล่อยกัน
ชนแล้วเห็นไหมน่ะ โอ้โหหล่อตังเลย
แล้วลูกแป๊บนึงครับได้เลยลูก เก่งเก่งมากเก่งมาก
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายผมเสร็จเนี่ยก็นี่กันคอยตัดรอๆขึ้นก่อนเลย
<laughs> ผมสินหน่อยเลยนะเพิ่นนี่
เพราะเด็กหน่อยเสร็จแล้วครับ
พ่อเพิ่นก็หน่อยได้
<laughs>
เนี่ย
แต่กี้มันมาใหญ่มานี่จังมาตัดผมนักเรียนพี่จังปรุงหลาย
อืม
เดี๋ยวนี้ผมว่าที่ผมว่าโอเคเลยนะถือว่า
<laughs>
ตัดได้อยู่
พี่เบฟอย่าเล่นลูก พี่เบฟเบฟ
ได้อยู่ครับได้อยู่
<laughs> เหมือนมันเลี้ยวเบิ่งเพิ่นอยู่ในกระจก
อยากจะเก็บ ตรงนี้นิดเดียว
เลี้ยวเบิ่งเพิ่นอยู่กระจก
รบกวนจอดจับไว้นิดนึงได้ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
โอเค โอเค ที่มันนั่น
แม่จับให้แม่แม่กอดให้แม่อุ้ยดิน
<laughs> มันดิ้นคัก
เนี่ย
โ
เอ้ย
โอ
อเค
แค่ตรงนี้เนี่ย
้
พี่เมธเก่งพี่เมธเก่งเอานี่จ้ะ
ที่มันด่างๆเลย เนี่ยเก็บได้ลูกเดียว
นิดเดียวลูกนิดเดียว จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนี่
นี่
อัพแอะอืมอัพแอะ อ่าอัพแอะโอ
เก่งมาก้ลูกเก่งมาก
อัพแบะ อัพแบะ
มันเป็นไฟเที่ยว
โอ้ ปิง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 อัพ แอะ <laughs> อัพแอะ
เจ๋ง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 
<laughs>
ได้ข้างบนเอาไว้ปลูกนะครับไว้ไม่ตกครับ
ค่ะ
ทำดีละ
โอ้พี่เบฟพี่เบฟดูดูไอ้เจ้ยเก็บเก็บเก็บ
อะไรลูกอะไร
มาเดี๋ยวนี้
จะตื่นไหนมาแล้ว
มาไปเล่นค่ะโอ้ยขีดมึน โอ้โห
แค่มันดื้อเติบอยู่ บ่เป็นหยัง
ได้เก่งมาก โอ้ย ติดขั้นเฉียวได้เห็นหน่อย
เท่าไหร่คะ
เอา30 บาทก็ครับ
จ้า
ตัดง่ายอยู่แต่ว่าข้างมาน่ะเด็กข้างอื่น
อืม
ทางคนตัดง่ายอยู่
พี่เบฟพี่เบฟ
พี่เวฟมาถอย
เปียกน้ำ
ขอบคุณนะครับ
พี่เบฟเอาตังค์เร็วเอาตังค์กับคุณน้าเร็ว
อยากได้อะไรลูก อยากได้อะไรอยากได้อะไรมาเนี่ยตังค์ให้ตังค์
เอาตังค์คุณน้าน่ะเอาตังค์คุณน้าเร็ว
เร็วเอาตังไปหยอด หยอดหมูเลยแล้วยาทำ
พี่เบฟไม่เอาพี่เบฟเอาตังค์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
ขั้นเฉียว
ขอบคุณครับ
อุ้ย
บ๊ายบาย
บาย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 คุณน้าก่อนบาย
ผมบอก อันนี้คือตัดที่แรงมา
แม่นจ้ะ
เพราะว่าแม่นเพราะว่าถ้าถามว่าคุ้มแบบโคตรอะเที่ยวหนาแค่สมมติอยากตัด
<laughs> โอ้เก่งแล้ว
เชื่อแม่เชื่อแม่
ค่อยๆก็อันนี้ขอบคุณขอบคุณหลายเลยครับ
เก่งแล้วขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้าน
เอาคือไปใส่กับมันรองเท้าด้วยเบิ่ง
ไปไป <laughs> ไม่เป็นยังค่ะ
เพราะว่านั่น
<laughs>
ว่าได้กดกันนะครับกดกันแก้ทุกอย่าง
จ้า เดี๋ยวมาบ่อยๆ
ครับขอบคุณมากครับ
จ้า นี่กลับบ้านกันหนูอากาศก็ดีนะคะ ลมเย็นๆ ว้าวมีปลาด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมามีถือให้มามีถือให้เอาไปข้างล่าง เอาไปข้างล่างนะคะระวังรถนะ ค่อยๆเดินลงไป
หยุดหยุดหยุด <laughs> พอพี่แม็กพี่แม็กหยุดหยุด
นี่แม่ค่อยๆเดินลูกมันจะล้มลูกยายระวังเด้อ
พี่แม็กรอนะรอถนนนะ รอ
โอเคพี่แม่ขึ้น นี่จ๋า ตัดผมครั้งแรกนะคะวันเกิดพี่เบฟพี่แมทก็มาตัดผมเลย ระวังรถนะลูกพี่เบฟรถมารถมาหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน รอน้องก่อนรอน้องรถมา โอ้มันหล่อตังเลยยาย <laughs> เปิ่นเวิน คือเปิ่นเวินนะว่าโอ้ มันหล่อตังเลยบ๊ายบายยังอะลูกบายยัง <laughs> กูจะขี่มื่นมาไปฉีดยาก็บ่ให้ ฉีดยานั่งเบิ่งเข็มนั่งเบิ่งเข็มหมอเสยเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ไปพี่เบ๊บไปไปขึ้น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 ระวังรถรถรถ รถขึ้นแล้วมามีทำให้มีทำให้ ไป ไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นเร็วๆ ขึ้น ได้ไหม ได้ไหมคะ
มาสะสม
<laughs> ไปกลับบ้านค่ะ